เจมส์ เรืองศักดิ์มอบของขวัญให้ภรรยาที่ดิน 60 ไร่ โฉนด 7 ฉบับ เจมส์ เรืองศักดิ์มอบของขวัญให้ครูก้อยภรรยาในวันเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นโฉนด 7 ฉบับ เท่ากับที่ดิน 60 ไร่ แต่ก็เทียบไม่ได้กับที่ภรรยาทำให้ ทั้งดูแลในบ้าน ดูแลนอกบ้าน รักเธอคนนี้มาก เมื่อวันที่ 1 มกรานอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วสำหรับครอบครัวของเจมส์ เรืองศักดิ์ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เพราะเป็นวันเกิดของครูก้อยภรรยาของเจมส์ เรืองศักดิ์ และในปีนี้เจมส์ก็มอบของขวัญล้ำค่า ด้วยโฉนดที่ดินถึง 7 ฉบับให้กับครูก้อย ทั้งนี้เจมส์เผยว่าตนเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก เพราะได้ภรรยาที่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด เป็นคนคอยให้กำลังใจ เป็นคนที่คอยส่งพลัง และเชื่อมั่นในตัวของเจมส์ โดยบางเรื่องเจมส์ยังไม่คิดว่าตนเองจะทำได้ แต่ครูก้อยจะคอยช่วยเหลือจนทำได้ทุกครั้ง ครูก้อยเป็นคนที่เติมเต็มทุกบทบาท ตอนทำงานก็ตั้งใจมุ่งมั่นมีวินัย และเป็นแม่ที่ดีที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับลูกสาว ให้เวลาให้ความรัก มีทัศนคติที่ดีในการสอนลูก ลูกจึงเป็นคนดี เป็นเด็กที่มีความสุข ส่วนในฐานะภรรยาครูก้อยก็ดูแลสามีดีเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ปลายผมยันเล็บเท้า เหมือนภรรยาในรุ่นย่ารุ่นยาย ที่เราเคยได้ยินเรื่องเล่ากันมา เป็นอภิชาติเมียในตำนาน ซึ่งไม่ใช่แค่ดูแลเจมส์ ยังดูแลครอบครัวและเครือญาติของเจมส์ด้วยในบทบาทของผู้อื่น ครูก้อยก็นั่งตอบแชทช่วยเหลือคุณแม่ที่มีบุตรยากเป็นร้อยเคสในแต่ละปีไม่ต่ำ 30,000 แชทต่อวันไม่เคยมีวันหยุด และความสุขคือการที่ได้เห็นแม่ๆในเพจประสบความสำเร็จ เธอไม่รู้สึกว่านี่คือภาระ แต่เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่ได้ทำ สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณภรรยาที่รักสามีและลูกรักแม่มากๆ ปีนี้เราจะมีสมาชิกใหม่อีกหนึ่ง ขอให้แม่ก้อยสุขภาพแข็งแรง เป็นซุปเปอร์มัมของพวกเราตลอดไป ที่ดิน 60 ไร่ในบ้านเกิดของเธอ ที่ป๊าป๊าซื้อให้เทียบไม่ได้เลยกับความดีที่แม่ก้อยมอบให้พวกเรา อย่าได้แต่กระดาษ 7 ใบนี้เลย ชีวิตของป๊าป๊าก็มอบให้แม่ก้อยได้ครับ เมื่อภรรยาทุ่มเทเพื่อครอบครัวการงานดีขนาดนี้ที่ดิน 60 ไร่ที่ได้รับก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ เป็นของขวัญแทนจากใจคุณเจมส์สามีเพื่อตอบแทนทุกความดีที่ทำให้กันโดยมาตลอด